สุขสบายดียามสีเหลืองแรงพี่น้องนี่มาเบิ่งเฮือนก่อนพี่น้องเลยมาเบิ่งเฮือนแต่โดนเลยน้องเป็นเดือนละเดือนปลายในวันมาเบิ่งมาเบิ่องกันตัข้างในก่อนพี่น้องบเปิ้เปื่อนเล็กน้อยลินเปื่อนเปื่อนอันนี้คือไม้เสือล่าเลียวมาจากเฮือนของน้องอัพ เลยเอามาไว้เนาะมันเลือมาไว้ีเสละมาที่หรน้องอ้ำตู้ไ้อ่ะเปิดด้เลยครบนาเนืิน

แต่ก็โลกอะโลเถอะโลกาดูสบายดีด้วยสบายดีทุกคนคนมาสมเพื่อนเฮาเด้อมาสมเพื่อนมาเด้อเพื่อนยังหมดแล้วเพลินยังหมดแล้วตักกะโลกเป็นหนังสื่อมาไหวแอลกอลพ่อยังว่าด้วยไรว่าด้วยไรแอลกอพ่อทาเชยให้เฮาพ่อทาเชยให้เฮาออื ดปนนึงแป๊บนึงยาด้บ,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 บตกตกะกโลกอ่าสื่อมา,กาเกา่เกา,สเเาสิบเจ็ดก่าสิบหกเ่าสิบเจ็ดก่สิบเจ็ดลายลายไม่สนเกาสิบเจ็ดกล่อง สองเจ็ดเลขอาเหลือมาเท่า hmm. นี้ได้วันตาเนาะทางลุงบอกเพื่อนเอาให้เอามาไว้หกเก็บหกเจ็ดเก็บการยังหมดแล้วพี่น้องยังหมดได้พุทธะโลน Nhưng mà mấy hơn hơn thằng kia hơn บที่โตะอืมาสบายดีเพป็นไหมสบายดีพ่อมาใหดเทียรในเฮาเด้อยพ่อมาใหดเทียร์ใน h o u ขอบคุณทั้งขอบคุณทั้งอันเอเไอเพชรไอเพชรไอเพชรลุงเพชรลุงเพชรแม่บิงบ้งแม่บิ้งแล้วก็ลุงใหญ่แล้วก็ลุงไนลุงใหญ่ใ,ใจดี เมี้ยจีดีมาเห็นเพื่นให้ลูกไม่เทียนให้ลูกเบิ้งเพื่อนจะดดเราบ้างไหมเบิ้งเนาะโอ้ประตูเนี่ยเสียบุดพี่น้องโอ้เสียบอะไรไปเนาะสื่อมากะเสียดายเงินพี่น้าะ มีบงหองนี่ก็ไม่ได้บาเบอร์ดอนองไรหรอออกมาลูกไหมอหอกมา xin xem phu họ mượn từ từ pa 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 lại nè pít con pít con mưa lại mưa là cái <cutta> nào đây mưa bơi mưa bơi mở để đồn rồi để đồn là mưa

น้องอำเนอกใบมันเหลือมันเธอของน้องอับไม่เ,เหลือก็เลยมาไม่กระบวงามละติตัวเหลือมันม,มีแต่แมงขอน้ำไอ้เพชเพป็นให้ขอมาไว้ใส่ไม่แตกมาอยังโอ้แตกเติดบ้ด โอเคพี่น้องสุรัขที่นี่ไปเลยเด้อสุขกุสคนพี่น้องมาเยี่ยมยามมาเบิ่งเฮือนเนาะซานวัได้มาเบิงบ่ง,งแต่โดนอะไรกันแล้วมาเบิ่งบ๊ายบายบ๊ายสายอะไรพี่น้องไปเด้อสุขกุสคนบายบายพี่น้องฮ่อนโชงหนี่งกัน okay, เลยโอเคไปแล้วสุขกุสคนบ๊ายบายพี่น้องเด้อ